ค่ะเมนูก็คือไข่ตุ๋นเกาหลีแบบฟูๆเด้งๆนะคะ วันนี้เราจะใช้ถ้วยถ้วยดินเผาของเกาหลีไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็เปิดไฟเลย อ่ะไข่ที่เราใช้วันนี้เป็นไข่เบอร์สาม ห้าฟอง ห้าฟองก็ตีให้เนียนๆ ตีให้เนียนๆเลยนะคะ ลืมแนะนำเชฟน้องเจนนะคะ วันนี้เชฟน้องเจนจะมาทำให้เราดู อ่าเราก็เริ่มปรุงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาล ชูรสค่ะ หอมใหญ่ ตีไปเรื่อยๆนะ แครอท
ใช่ค่ะ
หั่นเต๋าเล็กๆ
อันนี้แล้วแต่นะคะ บางร้านไม่อยากใส่หรือว่าบางบ้านไม่อยากใส่พวกผักก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้จะเป็นแล้วแต่บางบ้านที่อยากใส่
ใช่ ที่ชอบ
ผักก็ใส่ได้ตามที่ชอบเลยค่ะ
หรือบางคนอยากใส่ปูอัดอะไรก็ได้
ได้เหมือนกันค่ะ
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำ
ใช่ค่ะ น้ำของเราใช้ปริมาณสองร้อย
นี่ตวงมาแล้วเนาะ
กรัม ใช่ค่ะ
โอเคค่ะงั้นพี่เทหมดเลย แล้วก็ตี หม้อเราอุ่นไว้แล้ว แต่ไม่ได้ร้อนมากนะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะลงหม้อเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์ที่ควรจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช้อนหรืออะไรก็ได้เนาะไว้คนค่ะ
ใช่
ใส่ไข่ลงไปในหม้อแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่า
อืมไม่น่าจะ
สังเกตปริมาณของไข่กับ ตัวหม้อจะเกือบจะเต็มเลย เพราะเราจะทำให้เขาแบบฟูขึ้นมาล้นๆนะคะ เหมือน
อันนี้นะคะเราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหม้อมันจะไหม้ข้างล่าง
ตอนที่ไข่ยังไม่สุกอะให้คน คนให้ไข่ตัวที่สุกแล้วที่ติดอยู่ด้านล่างอะพลิกขึ้นมานะคะ คนเรื่อยๆ คนทยอยคนไปเรื่อยๆ คน ไข่ที่ติดอยู่ด้านล่างเขาจะสุกก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะคนขึ้นมา คนขึ้นมานะคะ คนเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
วันนี้อาจจะช้านิดนึงค่ะ เพราะว่ามันลม <laughs> ข้างนอก
วันนี้เราทำอาหารแบบ outdoor เนาะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีปัจจัยในด้านของลม ทำให้ไข่เราเดือดช้าไปหน่อย
ใช่ค่ะ
แต่ก็ใช้ได้ค่ะ ค่ะ เห็นไหม มันจะมีส่วนที่ลอยขึ้นมาก็คือส่วนที่สุกแล้ว แต่เราก็จะคนไปเรื่อยๆ เมนูนี้ถ้าที่บ้านไม่มีถ้วยแบบนี้ใช้ถ้วยอะไรใช้หม้ออะไรหม้อต้มมาม่าหม้ออะไรที่เล็กๆอะค่ะ ได้เลยลักษณะการคนก็คือการพลิกส่วนที่สุกแล้วให้ขึ้นมา
ใช่ อีกสักพักเราก็จะปิดฝาไว้ เอาฝาอะไรก็ได้ค่ะทำให้มันอบเฉยๆ ประมาณสามนาที
พอไข่ที่มันสุกแล้ว แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราจะปิดฝาแล้ว แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดเพื่อจะให้ตัวไข่ฟูขึ้นมานะคะ ตอนนี้เราปิดได้หรือยัง
ยังค่ะอีกนิดนึงค่ะ
โอเคให้ไข่ให้ไข่ส่วนที่สุกอะเยอะเยอะๆก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
เหลือไข่ส่วนที่เป็นน้ำๆนิดหน่อย
ลงมาไม่ได้แล้วกันลงไม่ได้
เทคนิคก็คือคนคนตลอด
ใช่
แล้วก็คนไปจนเหมือนไข่เราเกือบสุกร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือประมาณยี่สิบอะที่เป็นน้ำให้ปิดฝาเพื่อที่ให้ไข่ฟูขึ้นมา คนเพื่อที่จะให้เขาสุกไปเยอะๆคนแบบจริงจังเลยเนี่ยคนแบบคนจริงๆอะ ถ้าเราคน แบบโอ๊ยเดี๋ยวมาคนเดี๋ยวมาคนมันก็จะไข่เราก็จะเป็นก้อนด้วยเนาะมันก็จะไม่นุ่ม
ใช่ค่ะ
เราต้องคนตลอดเวลานะคะ ไข่มันจะเป็นเนื้อแบบมูสมูสหน่อยนะ
เนี่ยค่ะเริ่มจะได้แล้ว
เนี่ย สังเกตดูนะคะ ไข่เราส่วนที่เป็นน้ำจะเหลือนิดเดียวแล้ว ตอนนี้เราจะปิดฝาแล้วนะ ปิดฝาให้เขาฟูขึ้นมานะคะ ปิดฝาแล้วไฟไฟประมาณไหน
ใช่ค่ะ ก็ไฟอ่อนค่ะ
อ่ะหรี่ไฟนะคะเป็นไฟอ่อนนะคะไม่งั้นจะไหม้นะ ไฟอ่อนสามนาทีค่ะจับเวลาเลยก็ได้ฝาอย่าลืมปิดฝาจับเวลาสามนาทีเพื่อนที่อยากเรียนแบบละเอียดภาพชัดเสียงดีมีคนคอยตอบทุกปัญหาลงทะเบียนเรียนนะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาททุกคลาสราคาเดียวกันคลาสข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบคลาสอาหารเกาหลียี่สิบเจ็ดเมนูแล้วก็คลาสข้าวแกงกะหรี่นะคะ
มันล่ม มันจะได้
เห็นไหมว่าน้องฟูนะคะลมมันแรงนะคะเราก็เลยต้องเร่งไฟเป็นไฟแรงแล้วตอนนี้ว่าเตาแก๊สเราสู้ลมไม่ได้ น้ำออกมาแล้ว กี่นาทีละ
ใกล้จะถึงแล้ว
ใกล้จะครบเวลาแล้วนะคะ และอุปกรณ์ในการจับหม้อของเราก็เหมือนเดิมมันจะมีตัวสำหรับจับแบบนี้ไม่งั้นก็ต้องใช้ผ้าหนาๆ เพราะ
ได้แล้วค่ะ
หม้อจะร้อนมากๆแล้ว
พอแล้วค่ะลูกพี่เปิดได้เลย
นี่ครบเวลาแล้วนะคะดูน้องก็จะเริ่มฟูขึ้นมา ตัวนี้ลมแรงจริงยังสังเกตได้เลยว่ายังเป็นน้ำอยู่นะคะปล่อยอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะ
ใช่มันก็เลยมีน้ำ
อันนี้เราล้างแล้วนะนี่ไงมันจะเริ่มแบบเบิบบับเบิบบับเบิบบับ
ลูกพี่รอก่อน ใช่ค่ะ
อ่ามาแล้วแม่ ขึ้นมาแล้วแม่ โอเคอันนี้ครบสามนาทีมันก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมน้องจะฟูขึ้นมาอีกฟูขึ้นมาอีก เมื่อกี้มันติดที่ฝาเนาะ ฝามันทับไว้ ไข่ตุ๋นทำง่ายๆเลยนะคะ เด็กทานได้เด็กๆก็ชอบมากด้วยปิดแก๊สแล้วนะ มายกเสิร์ฟ ยังกับภูเขาไฟ ทุกคน
ไม่ค่ะ
เป็นเรื่องธรรมชาติ ระวังหน่อยนะคะ มันร้อนมาก ร้อนแบบร้อนมาก เอื้อ
ควันยัง
โอ้ ทำทานกันนะคะ ง่ายมากๆเลย